สวัสดีค่ะ วันนี้มีซีรีส์จีนแฟนตาซี โรแมนติกดราม่าเรื่องใหม่มาแนะนำ MoonlitReunion สามีภรรยาที่อยู่คนละฝั่งในโลกปีศาจ ตัวละครหลักคือ อูเจิน รับบทโดย เถียนซีเว่ย คุณหนูที่ดูเหมือนจะใช้ชีวิตสบายสบายๆเพลิดเพลิน สนุกสนาน ภาพลักษณ์ภายนอกดูชิล ไม่จริงจัง แต่จริงๆ แล้วซ่อนพลังลับในยามกลางคืน เป็นสาวสองหน้าที่คอยปกป้องโลกปีศาจ และเหมยจูอื้อ รับบทโดยสวีข่าย ปรมาจารย์แห่งลัทธิเต๋าที่มองเห็นวิญญาณได้เหมือนกัน คู่นี้อยู่กันคนละโลก แต่โชคชะตากลับมัดพวกเขาไว้แน่นกว่าที่คิด เรื่องราวเกิดขึ้นในนครซีอานยุคโบราณ ที่กลางวันเหมือนสงบ แต่กลางคืนเต็มไปด้วยปีศาจซ่อนตัว อูเจิน คุณหนูที่มีชื่อเสียง ใครๆเห็นเป็นเพียงหญิงงามไร้พิษภัย แต่เธอมีอีกตัวตนคือ ปรมาจารย์แมว ผู้คุมวิญญาณ และโลกปีศาจด้วยพลังลึกลับที่ได้รับมาตั้งแต่วัยเด็ก ขณะที่เหมยจูอื้อ ปรมาจารย์ลัทธิเต๋าผู้ฝึกวิชาในวัดจนแข็งแกร่ง ดีกรีนักล่าปีศาจที่ศัตรูยังต้องเกรง แต่เขาก็มีบาดแผลในใจที่ไม่เคยบอกใคร เส้นทางของทั้งคู่มาบรรจบกันเพราะคดีปีศาจลึกลับ ที่เกี่ยวพันกับการตายปริศนาหลายคดีในเมือง และสิ่งที่น่าตกใจคือ บางเงื่อนงำชี้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังอาจเป็นคนใกล้ตัวพวกเขาเอง ในขณะที่ทำหน้าที่ปกป้องโลกมนุษย์ และโลกปีศาจ พวกเขาต้องเผชิญกับความจริงอันโหดร้าย ไม่ว่าจะเป็นคำสาปที่คอยกัดกินวิญญาณทีละน้อย หรือความลับที่อาจทำให้พวกเขากลายเป็นศัตรูกันในชั่วข้ามคืน ดราม่าหนักสุดคือ ยิ่งร่วมมือกันมากเท่าไหร่ ความผูกพันก็ยิ่งลึก และยิ่งทำให้การเลือกหัวใจหรือหน้าที่เจ็บปวดมากขึ้นเท่านั้น อยากรู้ไหมว่า เมื่อรักกลายเป็นภารกิจและความลับพลิกทุกอย่าง ทั้งคู่จะยืนหยัดด้วยหัวใจหรือหน้าที่ ห้ามพลาดซีรีส์เรื่อง MoonlitReunion กันนะคะ